สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้เรามาขึ้นหัวข้อที่สองนะครับของบทที่เก้านะเป็นหัวข้อการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับอ่าน้องๆจำตัวอุปกรณ์ได้ไหมครับในบทที่แล้วนะเรื่องของมุมนะครับที่เราใช้บ่อยๆเลยคือตัว protractor ครึ่งวงกลมนะครับแต่วันนี้มีอีกหนึ่งตัวครับที่จะมาช่วยน้องๆนะครับการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับถ้าจะให้ง่ายเราก็ต้องมีไม้ฉากนะครับไม้ฉากนี้สำคัญยังไงครับไม้ฉากสำคัญตรงนี้ครับน้องๆอ่าไม้ฉากสำคัญคือตรงนี้นะครับข้อดีของไม้ฉากคือน้องๆเห็นไหมครับว่ามันวัดขนาดมุมเก้าสิบองศามาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับน้องๆไม่จำเป็นต้องไปเล็งนะครับไม่ต้องไปเล็งตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมพอถ้าครึ่งวงกลมนะครับน้องต้องมาเล็งจุดเก้าสิบองศาตรงนี้แล้วค่อยลากเส้นใช่ไหมครับแต่ไม้ฉากจะทำให้น้องๆสะดวกขึ้นนะครับดังนั้นการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับพี่หมูก็จะเน้นให้น้องๆใช้ไม้ฉากนะตัวครึ่งวงกลมใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ตัวไม้ฉากจะง่ายกว่าอ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วย protractor ครึ่งวงกลมกับไม้ฉากนั้นทำยังไงนะครับอ่ะไปดูหน้าถัดไปกันเราจะมาดูการสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยไม้ฉากก่อนนะครับอ่าด้วยไม้ฉากนะอ่าสมมุตินะครับพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกขคงนะมีด้านของกขยาวสามเซนติเมตรนะครับยาวสามเซนติเมตรและด้านกงยาวสองเซนติเมตรนะครับอ่าเราก็ต้องเขียนรูปคร่าวๆก่อนนะครับเรารู้ว่ากขคงนะครับด้านยาวเห็นไหมครับกขคงด้านยาวยาวสามเนาะอ่าด้านกว้างนะครับยาวสองใช่ไหมครับอ่าดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไรครับฝั่งตรงกันข้ามยาวเท่ากันและฝั่งด้านกว้างก็ยาวเท่ากันพอเราได้รูปคร่าวๆแล้วนะครับน้องๆก็เริ่มที่ด้านนี้ก่อนใช่ไหมครับกขเห็นไหมครับว่าเราก็ลากไปก่อนเลยสามเซนติเมตรโอเคไหมครับเขียนความยาวของกขสามเซนติเมตรจากนั้นขั้นที่สองนะครับให้น้องๆเอาไม้ฉากนะครับไปทาบนะโดยให้เส้นตรงนี้นะครับแนบไปกับเส้นของกขโอเคไหมครับและเอามุมฉากตรงนี้นะครับตั้งขึ้นนะอ่าจากนั้นน้องๆก็ลากไปที่ระยะเท่าไหร่ครับกง ลากไปที่สองเซนติเมตรโอเคไหมครับจากจุดกเห็นไหมครับสร้างมุมฉากได้เลยเห็นไหมครับยาวสองเซนติเมตรเนาะ จะได้ออกมาสองด้านแล้วใช่ไหมครับคือกขกับกงโอเคไหมจากนั้นนะครับน้องๆก็เอาไม้ฉากนะครับกลับด้านนะไปสร้างอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับอ่าโดยเอามุมฉากเนี่ยไปแนบนะครับและวัดขึ้นมาที่สองเซนติเมตรโอเคไหมครับน้องๆก็จะได้ขอบด้านกว้างขึ้นมาสองเซนติเมตรเท่ากันแล้วนะครับจากนั้นก็เอาไม้ฉากนะครับตีปิดนะครับตรงนี้อ่าสุดท้ายคือตีปิดนะครับก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมกขคงขึ้นมาแล้วซึ่งโจทย์บอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองโอเคไหมครับสังเกตเห็นไหมครับว่าไม้ฉากค่อนข้างง่ายตรงที่ว่าน้องๆเอามุมฉากของมันเนี่ย ไปแนบแล้วขีดระยะสองเซนได้เลยนะครับทั้งสองข้างเห็นไหมอ่ามันก็จะเร็วกว่านะครับ อ่าเราไปดูหน้าถัดไปครับว่าถ้าใช้ครึ่งวงกลมจะเป็นยังไงนะครับ อ่าลองดูนะการสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยครึ่งวงกลมนะครับสมมุตินะครับโจทย์บอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เอฟ จี พี อาร์ อ่าชื่อ เอฟ จี พี อาร์ ที่มีความยาวด้านเท่ากับสามเซนติเมตรโอเคไหมครับด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะ จัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยใช้ protractor นะครับอ่าน้องๆก็เขียนรูปคร่าวๆเหมือนเดิมเลยนะครับอ่า จี พี อาร์ เอฟ นะครับอ่า จี พี อาร์ เอฟ หรือ เอฟ จี พี อาร์ อ่าอ่านยังไงก็ได้นะสามเซนได้รูปคร่าวๆแล้วนะครับน้องๆเริ่มที่ เอฟ อาร์ ใช่ไหมครับสามเซนตรงนี้ใช่ไหม จากนั้นนะครับน้องเอาครึ่งวงกลมนะครับไปวางจุดอ่าจุดกึ่งกลางตรงนี้วางที่จุด F ใช่ไหมครับและวัดมุมออกมาที่เก้าสิบองศาตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าพอจุดไว้ปุ๊บ น้องๆก็ต้องลากเส้นตรงนี้นะครับและวัดขนาดให้ได้สามเซนนะครับอันนี้คือข้อเสียนะเพราะว่าบางทีนะครับตรงเนี้ยเวลาน้องๆจุดนะครับตรงเนี้ยอาจจะยาวตรงนี้อาจจะยาวประมาณห้าเซนนะครับ อ่าอาจจะเป็นห้าเซนก็ได้นะครับ นั้นหมายความว่าอะไรถ้าน้องวัดจุดขึ้นไปห้าเซนน้องๆก็จะต้องลากไปอยู่ที่สามเซนตรงนี้ใช่ไหมครับและตรงเนี้ยก็ต้องลบออกอันนี้คือความลำบากของตัวครึ่งวงกลมนะครับต้องไปวัดระยะของตรงแขนใหม่โอเคไหมครับอันนี้คือข้อเสียของครึ่งวงกลมนะครับที่พี่หมูบอก อ่ะโอเคหลังจากนั้นทำยังไงครับพอได้แขนข้างนึงแล้วนะ ปุ๊บน้องๆก็ทำย้อนกันอีกข้างหนึ่งนะครับทำซ้ำเลยนะครับจากนั้นก็ตีปิด เรียบร้อยเราก็จะได้สี่เหลี่ยม จัตุรัสขึ้นมาแล้วโอเคไหมครับอันนี้คือวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยครึ่งวงกลมถามว่าสร้างได้ทั้งสองอันเลยนะครับทั้งครึ่งวงกลมและไม้ฉากแต่ไม้ฉากจะสะดวกและรวดเร็วกว่าโอเคไหมครับ อ่ะเราไปดูที่หน้าถัดไปกันนะครับ อ่าหน้าถัดไปแบบฝึกหัดที่หนึ่งเลยนะครับอ่าหัวข้อนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะอ่าลองดูนะครับซ้อมมือดูก่อน ข้อที่หนึ่งนะครับโจทย์บอกว่าอะไรครับสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไอ พี เอส ที ให้มีความยาว เก้าเซนติเมตรนะครับอ่ายาวเก้าเซนกว้างหกเซนเรารู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นอะไรครับกว้างเก้าเซน ยาวเก้าเซนกว้างหกเซนสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแน่ๆใช่ไหมครับอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำได้ไหมเพราะว่าด้านแต่ละด้านนั้น ยาวไม่เท่ากันนะครับก็คือด้านคู่ตรงข้ามยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ โดยใช้ protractor นะครับพร้อมทั้งบอกชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่าเราบอกชนิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุตินะพี่หมูขอสมมุตินะครับลากด้านยาวไปก่อนเลยนะครับเก้าเซน อ่านี้พี่หมูสมมุตินะ เก้าเซนนะครับ อ่าเก้าเซนติเมตรนะครับคือด้านยาวและก็น้องๆใช้ protractor ตั้งใช่ไหมตรงจุดนี้ใช่ไหมครับอ่าสมมุติจุดนี้คือ จุดที่เป็น เก้าสิบองศาของ protractor นะอ่าพี่หมูก็จะลากนะครับ จุดเนี้ยไว้อ่าตั้งมาปุ๊บอ่าและวัดขนาดตรงนี้ให้ได้ หกเซนติเมตรโอเคไหมครับจากนั้นไปทำอีกข้างหนึ่งนะครับพี่หมูก็จะตั้งตรงนี้ อ่าวัดมานะครับวัดด้วยครึ่งวงกลมมาเก้าสิบองศาเรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วลากเส้นนะน้องๆลากเส้นปุ๊บ วัดระยะตรงนี้ให้ได้หกเซนเหมือนกันครับ อ่าพอวัดระยะได้ปุ๊บน้องๆก็แค่ ตีเส้นจากตรงนี้ไปหาตรงนี้นะครับตีปิดเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ด้านนี้ออกมาเป็น เก้าเซนโดยอัตโนมัติเลยถูกต้องไหมครับน้องอ่าได้มาเก้าเซนโดยอัตโนมัตินะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับข้อนี้นะอันนี้คือสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวเก้าเซนกว้างหกเซนนะครับข้อที่หนึ่งเรียบร้อยอ่ะต่อหน้าถัดไปกัน ข้อที่สองนะครับสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากให้แต่ละด้านยาวห้าเซนติเมตร โดยใช้ไม้ฉากอ่าสำคัญเขาไกด์มาแล้วนะครับแต่ละด้านยาวห้าเซน อ่ามีแค่กรณีเดียวนะครับที่แต่ละด้านยาวเท่ากันได้คือรูป สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับอ่าใช่ไหมเพราะว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันดังนั้นเขาบอกมาแค่ด้านเดียวเราเป็นอันรู้กันโอเคไหม เขาบอกว่าใช้ไม้ฉากใช่ไหมครับ อ๋อเมื่อกี้พี่หมูลืมกำหนดชื่อนะ I P S T โอเคไหมครับอ่ะจบแล้ว อ่ะมาข้อที่สองนะครับเขาบอกกำหนดชื่อให้ด้วยนะครับอ่ะสร้างโดยใช้ไม้ฉากเนาะเริ่มแรกเหมือนเดิมน้องๆตั้งตรงนี้สมมุติคือห้าเซนใช่ไหมครับ อ่าสมมุติตรงนี้คือห้าเซนน้องๆลากเส้นวัดระยะเรียบร้อยใช่ไหมครับจากนั้นน้องๆเอาไม้ฉากมาทาบใช่ไหมอ่าเอาไม้ฉากมาทาบเนาะตรงนี้เนี่ยเอาไม้ฉากมาทาบ ใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยน้องๆเอาไม้ฉากมาทาบเนาะแล้วลากเส้นนะครับ ตรงนี้ขึ้นไป ใช่ไหมครับอ่าลากเส้นขึ้นไปเนาะ อ่าสมมุติห้าเซน อ่าสมมุติลากมาปุ๊บนะครับห้าเซนเรียบร้อย อ่าลากมาห้าเซนเรียบร้อยน้องก็ไปทาบไม้ฉากอีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมครับ อ่าน้องก็ไปทาบไม้ฉากอีกฝั่งหนึ่ง อ่าปุ๊บแล้วก็ลากห้าเซนเหมือนกันเลยนะครับ ลากห้าเซนเหมือนกันเลย นี่ลากห้าเซนเหมือนกันนะครับแล้วก็ วัดระยะใช่ไหมครับอ่าได้ห้าเซน อ่าจากนั้นสุดท้ายน้องๆก็ตีปิดนะครับ อ่าตีปิดหัว น้องๆก็จะได้ รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับที่มีความยาวด้านละห้าเซนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาตั้งชื่อกันดีกว่าง่ายสุด A B C D นะครับอ่าคิดอะไรไม่ออก A B C D นะครับอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D โอเคเนาะ อ่ะจบแล้วนะครับข้อที่สองเราไปต่อข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าผืนผ้ามาแล้วนะครับชัดเจนนะครับไม่ต้องเดาเลย G K L M นะครับอ่าชื่อนะ G K L M เขาบอกว่าให้ G M ยาวหกเซน นะครับด้านของ จี เอ็ม นะ ยาวหกเซน และผลบวกของความยาวของด้าน จี เอ็ม กับด้านที่อยู่ติดกันอีกหนึ่งด้านเป็นสิบห้าเซนนะครับอ่าอ่านอันนี้งงไหมน้องๆงงไหมครับผลบวกของความยาวด้าน จี เอ็ม นะครับกับด้านที่อยู่ติดกันคือสิบห้าเซน แสดงว่าด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่าไหร่ครับ ด้านที่อยู่ติดกับ อยู่ติด กับ จี เอ็ม จะยาวเท่าไหร่น้องๆยาวเท่ากับสิบห้าลบหกนะครับเท่ากับ เก้า เซนติเมตรอ่า พอไกด์มาอย่างนี้หมายความว่าอะไรครับน้องด้านหนึ่งยาวเก้าเซนด้าน จี เอ็ม ยาวหกเซนเราตอบได้เลยนะครับว่ารูปนี้คือรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้าแน่นอนใช่ไหมครับอ่าเราก็สร้างให้เขาครับ เรารู้แล้วว่าด้านยาวยาวเก้าเซนใช่ไหมครับพี่หมูเริ่มที่ด้านยาวก่อนนะครับอ่าน้องๆก็ลากเลยครับด้านยาวยาวเก้าเซน อ่าพี่หมูลากเก้าเซนมาก่อนเพราะเป็นด้านยาวเนาะ อ่าเก้าเซนนะครับ อ่าด้าน ให้ตรงนี้เป็นตัว G นะครับอ่าจุด G ใช่ไหมไล่ไปคือตัว K อ่าไล่ไปคือตัว K และด้านบนให้เป็นตัว M โอเคไหมครับเพราะว่าเขาบอก จี เอ็ม ยาวหกเซนซึ่งเรารู้แล้วว่าเป็นด้านกว้างนะจากนั้นน้องๆก็ใช้ไม้ฉากหรือไม้โปรแทคเตอร์นะครับสมมุติเลยนะครับพี่หมูสมมุติเลยนะพี่หมูก็ไปลาก จี เอ็ม เลยใช่ไหมครับที่เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าคืออะไรครับหก เซนติเมตรอ่าได้หกเซนได้เก้าเซนก็ไม่ยากครับน้องๆก็ไปลากอีกฝั่งหนึ่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยาวหกเซนเช่นกันใช่ไหมครับ อ่ายาวหกเซนเช่นกันซึ่งเป็นจุดอะไรครับ G K L อ่าแสดงว่าจุดนี้คือจุด L และตีปิดเลยครับน้องๆอ่าน้องก็ตีปิดเลยนะครับพอตีปิดปุ๊บเราก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบร้อยครับ G K L M ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะพร้อมทั้งเขียนความยาวของด้านกำกับนะครับเราเขียนครบเกือบหมดแล้วเหลือ ด้านนี้นะครับ อ่าจำสัญลักษณ์ได้ไหมพี่หมูให้ขีดหนึ่งนะครับ บ่งบอกว่ายาวเท่ากันและด้านนี้ ยาวเท่ากันเรียบร้อยนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จจบนะข้อสาม ไปต่อกันที่ข้อสี่นะครับ ข้อสี่สร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวอ่าข้อนี้บอกมา ค่อนข้างกว้างๆนะให้น้องๆไปเลือกเองนะครับเขาบอกว่าความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวพร้อมกำหนดชื่อและเขียนความยาวกำกับ <coughs> ค่อนข้างอิสระนะพี่หมูให้ กว้างสี่เซน นะครับ ดังนั้นยาวต้องเท่าไหร่ครับยาวต้องแปดเซนเนาะ เพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับอ่ายาวแปด กว้างครึ่งหนึ่งของความยาวใช่ไหมครับถ้ายาวแปดกว้างครึ่งหนึ่งของความยาวก็คือกว้างสี่เซนเนาะอ่ะจากนั้นทำเลยนะครับ น้องๆก็ลากความยาวมาก่อนเลยนะกำกับไว้ที่ แปดเซนใช่ไหมครับอ่าจากนั้นก็ใช้สมมุติไม้ฉากเนาะ อ่าไม้ฉากมาปุ๊บ น้องลากขึ้นไปนะครับ อ่าสี่เซนกำกับ เรียบร้อยใช่ไหมก็มาใช้ไม้ฉากอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าใช้ไม้ฉากอีกด้านหนึ่งนะครับลากขึ้นไปอีก สี่เซนใช่ไหมครับอ่ากำกับ ความยาวแต่ละด้านให้เรียบร้อยโจทย์บอกเนาะจากนั้นตีปิดหัวนะครับ อ่าตีปิดหัวและกำกับความยาว แปดเซนติเมตรจากนั้นกำหนดชื่อให้เขานิดนึงครับคิดอะไรไม่ออก A B C D นะครับ A B C D อ่า อ่ะเขียนให้อีกเลยสี่เหลี่ยม A B C D เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอ่า ผืนผ้าเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วเป็นไงกันบ้างครับกับหัวข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่หัวข้อหลักนะแต่เป็นหัวข้อที่น้องๆควรจะรู้และลองฝึกนะครับ อ่าลองฝึกนะแล้วพบกันใหม่นะครับในหัวข้อหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย